ตัวไหน
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เป็นหนูเลี้ยงนะ
เมนูครับ
ขุนเราเจอ
ถึงที่บ่มี
มันต้อยกับหนูเลี้ยง
ถึงที่บ่ได้ไปดักครับ ตัว
แต่ก็มีกิน
ไอ้ หนูตัวนั้นเขาได้มาจากไหนให้หมักที่ผมยิงไงอยู่ไหนวะ
วัดเนี่ยที่
ที่
สีเกต
ซิ
อุบลสิวะ
อุบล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 
อุบลอุบล
อุบลมาไกลๆมาจากอุบลนั่นน่ะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยที่แกงอยู่
หนูพี่บูนแม่นป่ะ
โรงเรียนอย่างนะ พี่บุญหนูพี่บุญ
ปาดครบ
ฮะ
หนูคือสามตัวนึงเฮ้ย
ตีเมืองใหม่เลย
มันว่าเพชรใส่ไปเลยใส่ไปเลยเสียดายเสียดาย
เออเอา โอ้โห
เออเน้นเครื่อง
ป๊าด
คนตามเพื่ออะไรเนี่ย
มันนี่ขวาคุณคุมครับ
เครื่องหลายกูหนูล่ะ
นั่นละนั่นละไม่แซ่บ
นี่แหละแซ่บ
เอ้าเครื่องอะไรก็รู้เลย
ใส่แบบว่า ตักไปปุ๊บพริกแกงราดเข้านะโอ้แห้งแซ่บไปหน่อยเด็ดอากับ
อันนี้ชุดนี้เป็นชุดย่างครับ อันนี้ชุด
ไปห้องวิว
ขวาครับ
มีมีดเข้าไปแล้ว
เอิ้นขวาก็ได้เอิ้นผัดเผ็ดก็ได้ดิแล้วแต่คนว่า
แมนครับผัดกะเพราก็ได้ <laughs> แล้วแต่บ้าน กว่านานแล้วเป็นพริกสด
แยกหน้าที่กันเฮ็ดครับ อาจารย์
เครื่อง ต้องเครื่องไอ้สิ
เสียงมันแซ่บกว่านี้
โจเตรียมเครื่องมาให้
แม่งผัดเผ็ดปลาไหลได้แบบนี้นะโอ้สุดยอดเลยนะ
เชฟคุมเป็น
ครับ
ไกลนั่นมา
คนจัดการครับ
ไปเนี่ยกว่าเฝ้าเมียบ้าน
อันหนูก็คือไม่ได้ไปใส่เนี่ยมันคือใส่หน้าไฟคือเนี่ยตาไฟคือ
เอาเฮ็ดกับเขา
โอ้ยหอยอันตันนี่น่ะ มันดำพอเอ้ย
มันนี่
ดำ มันดำมันก็ยังมา
พอแล้วพอแล้วไอ้กบ
ตาย
เลี้ยงเอาอยู่
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วน้ำมันมันจะมัน
เดี๋ยวปุ๊บ ถุงเนี่ยถุงกับพี่ไปไหนไปเลี้ยง
แล้วแต่ เอาแล้วแต่เชฟแล้วแต่เชฟ
โอ้ย
เพราะมันจะมันตอนเราใส่น้ำไปมีแต่น้ำมันเลยนะ
ใจยังรู้นี่ยิงลง
ปล่อยแต่มันก็ดูดน้ำมันน้ำมันก็ละลายออกมา
เยอะแยะ แค่มาตีกอง
เอ้ย โอ้ ยังมาอยู่ผิดทางแล้ว
ไม่ได้ทานต่อไป
โจไปเบิ้งกันไปเบิ้งพอดีพาย่ายหมองต่อไป เมื่อไหร่มาต่อบ้านไอ้นายกเมื่อไหร่มาต่อบ้านนายก
ปลั๊กไฟแล้วน่ะลากไปเลย
เปิดฝาให้แน่ ฝาอันซีอยู่ข่าว
มันเป็นเหล่าครับพี่ มันเป็นเหล่านะในหัว มันจะโบก ไอ้นี่ในหัวมันจะโบก งานครับ
เหยาะน้ำเปล่าจากน้อย
สองตัวต่อพักด้วยน่ะ
งานครับ
บ่มีข้าว โอ้ยไงเนาะ
เข้าอยู่
โล
เข้าอยู่เบิร์ด
ข้าวเดียว ข้าวเดียวก็เบิด
เข้าอยู่เบิร์ด
สามตัวก็พอแล้วมั้งที่เหลือเขาขยะ
สองตัวตัวเนี่ย
สองตัว
เออ
โอ
ตัวสองสั้บเออ
ตาหักหลาย FC อันนี้ FC จากสกลนคร
ผม
โอ้ยเนาะ
ต่อไปนะ
แข่งสดๆไปอยู่นะ
มันยิบมาแล้วเหลือตอนเดียว
มา
เรื่อง
หน่อยๆน่ะ
แข่งไหม
ไปมันไปแต่เบิร์ดแต่นี่ก็คนเคียงเลย
โอ้ มัน
ย่านสามนิ้วเจ้าของไซส์เลยนะ
มันเท่อย่างไร
โอ้ย
ว้ายไม่ใช่นี่ได้หลับ
ผัดใส่ลาบใส่
โอ
หมูหลับ้ไก่บูแกงขักเลยเพิ่นว่า
เพื่อนให้ง่ายไฟครับไฟมันบ่พอ
แล้วยัง
บอกมันเป็นอย่างต้องคอกระทะเพื่ออันนี้อ๋อเขาเคลียร์นี่ออกอ๋อ
โอ้มันติดอันนี้ ก็ออก แล้วก็หาไฟบ่ให้เอาไฟฉายสิหลายโอ้ก็บ่ให้มันมาสับอันนี้นี่แหละ
เดี๋ยววันนี้ไฟมันก็ติดอยู่เนาะเพิ่นให้ย้ายไฟก่อนแป๊บเดียว
จับเขาเดียวละ เดี๋ยวตับนิ้วเจ้าของ
เอาส่องไฟเนี่ย มันบ่เห็นนะ
ขันบ่ขันเอาหนีมาบักนั้นมันก็เสียมือเจ้าของซะแล้ว
ขาหนูก็ไงเดี๋ยวมาทีไว้เดียวมันเห็นที่ปู
หาที่โอ้
เร็วเร็วเร็ว
ไปเอาวางไว้ตรงนั่นนั่นม้วนน่ะเออนั่นแหละม้วนนั่นแหละ ตะหมักยื้อออก
เอาเดี๋ยว
นั่นนะเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
สองคลิปเอาก็ได้เอาตัดเอา
ย่างหมูดิ
นี่ เป็นไดพี่น้องเป็นไดเป็นได
สุดยอด
เค็มดิ
บ่แซ่บเลยล่ะ
เอา เกิดชีสจังซั่น
เรื่องเผ็ดนี่
อย่า
แล้วแต่แล้วแต่
ผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้นี่
มันก็ต้องจังซี่แหละ
อย่างนะไม่รู้อย่างย่าง
อันนี้ของ FC ครับ
หม่ำ
คือยังหม่ำเนาะ
หม่ำหม่ำนี่ดีดีเลยแหละ
ครับผมขอบคุณครับเอามาให้2-3 มัดหมดแล้วครับ ครับผม อันนี้เอ้ยมาเบิ้งหนูเนี่ย เปียก ครับผม นี่
แซ่บอีสาน
<laughs> โอ้ โอ้โอ้โอ้ ย่างหรือเผาเนี่ยมาแม่เปียก มันคือลงตำแท้ โอ้มันลงตำโพด เอาคืนนี้ เขาไม่ได้เฝ้าแม่ เอาเสียบๆไหม แข็งขึ้นเลยแข็ง หวานเจี๊ยบแบบเนี้ย
ไอ้มันขึ้นเหรอ
ขอบคุณครับ FC สกลนคร6 ตัว ขอบคุณ FC สุโขทัยครับแหนมเอ้ยโอ้น้ำ FC บ้านสร้างตะลุดเนี่ยได้แหนมครับครับผมขอบคุณหลายๆครับ แล้วก็ บ้านพี่น้องนายกครับให้ ใส่ไฟแล้วก็ให้มองอาบน้ำครับขอบคุณหลายๆครับ อันผมมีหมองยูพี่น้อง มันเต็มหมดแล้ว ครับ อันนี้เดินนี่คือเดินสองนะครับเดินหลังวัดเนี่ยคือเดินแรกอันนี้คือเดินสอง ครับ ครับ ถึงถนนเนี่ย โอ้ย มันเป็นโล2 โลพุ่นครับ
หนูหมูผี
แฮมแฮม
ต่อกุ้งมาจากบ้านต่อกุ้งมาจากบ้านแล้วเอาหนูมาเขาเลย
กรอบ
เอาพัดเพชรหนูอย่างหนูมาเลยไปฝากกองน้ำเพิ่นมื้อนี้
FC สกลนคร
เออ FC สกลนคร
บอกว่าซ้อว่าได้
เออ
มันนี่หลายซ้อนี่ยาก
ไปไทยคลิปอยู่อธิบายอยู่ ปวดขี้เพราะนี่รักเตียล่ะอกหักเพราะพระมันรักขี้อธิบายทีละ มาหล่นแล้วเนาะ อยู่ได้คลิปต่ออยู่
ทั้งปลาหนูทั้งย่างหนูครับพี่น้องมื้อนี้
โทรศัพท์แท้
ทั้ง เอื้นว่าสมก็บ่แม่นบ่แม่น สมแหมหม่ำละ ครับแหนมหมู แหนมหมูแต่เหมือนไม่เหมือนแหนม คนละแบบเนาะ
ดีเลย
อ่า ครับ
ย่างมาพี่ย่าง
ครับย่างแซ่บแซ่บแซ่บ
ชิมครับหม่ำบ้านเขา
ครับ
เขาเฮ็ดหม่ำ
อาบน้ำไหมเด้อมึงน่ะเดี๋ยวแล้วอาบน้ำเนี่ย
มายังเห็นหน้าโทรศัพท์อยู่นี่น้ำบ่อาบไป
หยาบเลยบ่ได้ กินกันกินขาแล้ว
หนาวด้วย
ไอ
อากาศเริ่มเปลี่ยน
พอบักเมฆเนาะพอบักเมฆเนาะ
อากาศเริ่มเปลี่ยนเนาะ
ว่าเขาเป็นไงเอาเมฆคือหรอก
โอ้เขาเล่นเอาเตี๋ยเอาบักเมฆ ให้เสร็จเอาบักเมฆว่าท่าน บักบดเอาบักเมฆ
ก็ต้องเข้าเมฆเอา
โอ้น้องโอ้น้องพ่อโอ้ยนึกว่ามันเป็นพ่อบ่แม่นบ่แน่
เอา
เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าบ่มีเพลงอย่างไรก็เราก็เดี๋ยวผมไปไทยตรงงานบ่หน่อยอีกทีนึงขอบคุณครับ สวัสดีครับ